You call, I'm here for.
ส่งสุขทั่วไทยกับไปรษณีย์ สวัสดีไหมครับ ติ๊กเองนะ ติ๊กไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการมาไปวัดหลวงปู่ปาน วัดมงคลโคทาวาสก็เลยซื้อแจกันมาฝากแม่ เดี๋ยวติ๊กส่งไปให้แม่นะครับ โอเคครับ รักแม่นะครับ สวัสดีครับ ถ้ามาดูครับ ผมได้ศึกษามาอย่างดีนะครับว่าการส่งของแตกง่าย นั้นก็มีวิธีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าของเป็นสิ่งมีค่าใช่ไหมครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแจกันเป็นแก้ว เป็นชุดน้ำชาชุดกาแฟได้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เลยขั้นตอนง่าย ๆ ขั้นตอนสำหรับการส่งของแตกหักง่าย มาดูกันนะครับ เราต้องใช้วัสดุกันกระแทกมาหุ้มห่อให้แน่นหนา ใส่ในกล่องที่พอดีกับสิ่งของ กรุช่องว่างด้วยกระดาษให้แน่น จากนั้นปิดเทปรอบกล่อง พอปิดกล่องเขย่าเขย่าเช็คดูไม่ให้สิ่งของเคลื่อนไหวที่สำคัญต้องจ่าหน้าชื่อที่อยู่ของผู้รับผู้ส่งให้ชัดเจนครบถ้วน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ เท่านี้สิ่งของก็จะปลอดภัยถึงมือผู้รับแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับนะครับ ส่งของให้เรียบร้อยแล้วนะ อืม ฮะ อะไรนะ อยากได้ชุดน้ำชาอีก <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวติ๊กส่งไปให้อีกนะ โอเค ขอบคุณมากครับ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย